เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราเดี๋ยวก็ต้องออกไปทำงานเราก็ต้องแต่งหน้าดังนั้นเดี๋ยวแพมวันนี้จะมาเล่าเรื่องการเก็บเงินได้ล้านแรกในชีวิตนะคะทุกคนก็คงจะรู้ดีว่าแพมผ่านประสบการณ์อะไรมาแต่MadamPamจะมาเล่าให้ฟังค่ะเพิ่งเก็บได้เมื่อสองปีที่แล้วนั่นเองจากความขยันและหมั่นเพียรและก็มีอุปสรรคใดบ้างเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังค่ะว่าMadamPamได้จับเงินล้านแล้วรู้สึกอย่างไรค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็มาติดสติกเกอร์ทำตาสองชั้นกันนิดนึงเนื่องจากว่าที่เรามีเงินล้านได้เพราะว่าอะไรคะงอกและก็ขี้เหนียวนั่นเองหมายความว่าอะไรคะทำศัลยกรรมไหมก็ไม่ทำค่ะ <laughs> เราก็เลยแบบว่าเฮ้ยทำไอ้ตรงนั้นตรงนี้บ้างแล้วไงเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยไม่ต้องไปดิ้นรนทำตรงทำตาอะไรอย่างนี้นะคะเพราะตอนนี้เนี่ยมีสปอนเซอร์หลายๆเจ้าเนี่ยเชิญไปทำตาสองชั้นอยู่แต่เรากลัวขายของไม่ได้นะคะ <laughs> เราเลยไม่ไปเอาเป็นว่าตามนั้นละกันอาติดไปก่อนค่ะหนึ่งแพ็คสามร้อยบาทค่ะใครก็อยากได้เงินล้านถูกไหมแต่MadamPamเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีแววว่าจะเห็นเงินล้านเลยอะ อาวันนี้เราทาครีมบำรุงก่อนนะคะจากผลิตภัณฑ์ของแบรนด์สิบสองนางพญานะคะน้ำมันขนม้าหรือขนยีม้าก็ไม่รู้ <laughs> แต่เราทาให้เรารู้สึก happy เราทาบำรุงไปก่อนให้ทั่วใบหน้านะคะถามว่าMadamPamคะเป็นช่างแต่งหน้าเนี่ยเมื่อไหร่จะมีเงินล้านอันนี้คือเรื่องจริงแต่สิ่งที่โดนสบประมาทจากพ่อก็คือว่าเนี่ยเมื่อก่อนตัดชุดตุ๊กตาขายเราเก็บเล็กผสมน้อยถูกไหมพ่อเนี่ยเข้าใจว่าเราเนี่ยขายชุดตุ๊กตาเนี่ยอยู่ที่ราคา ห้าสิบหกสิบ บาทแต่หารู้ไหมกูขายได้เป็นพันนะคะพ่อก็แบบว่าดูถูกดูแคลนนะคะแล้วก็ด้วยความรู้สึกของแพมก็คือว่าพ่อไม่ให้มรดกเพราะว่าแพมไม่ได้เป็นอย่างที่ใจเขาต้องการเขาอยากจะให้แพมเป็นลูกผู้ชายแต่แพมเป็นให้เขาไม่ได้นะคะไอ้ตรงนี้เนี่ยแพมก็เลยรู้สึกว่า เออกูเป็นไม่ได้แต่กูจะทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างนี้นะคะดังนั้นใครหลายคนที่มีปัญหาอยู่นะตอนนี้นะฟังคลิปนี้แล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าปัญหาของคุณเนี่ยไม่ได้มีอยู่แค่คนเดียวอย่างแน่นอนแพมตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยโดนว่าเรื่องเป็นกระเทยมาตลอดแต่แพมนึกอยู่เสมอว่าฉันโตขึ้นฉันจะต้องมีเงินล้านให้ได้ฉันจะต้องทำอะไรให้ได้สักอย่างหนึ่งถ้าทำไม่ได้กูจะไม่หยุดพ่อเนี่ยไม่ได้ให้การสนับสนุนอะไรเราหรอกก่อนที่พ่อจะเสียเนี่ยพ่อมีบ้านทั้งหมดสองหลังซึ่งเป็นเงินที่แม่เนี่ยช่วยพ่อในการสร้างซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่มาสร้างมาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยทำกันแต่ว่าพอเวลาพ่อแบ่งมรดกเนี่ยพ่อไม่ให้แพมพ่อให้พี่ๆหมดเลยซึ่งแพมมีพี่คนละแม่เนี่ยทั้งหมดสี่คนและแพมเนี่ยเป็นลูกคนสุดท้องแค่คนเดียวแล้วก็เป็นกระเทยนะคะไม่ได้ดั่งใจพ่อก็เลยยกมรดกทั้งหลายทั้งปวงให้พี่ๆกันหมดเลยบ้านสามหลังให้พี่คนละหลังคนละหลังคนละหลังรถก็ให้พี่บ้านก็ให้พี่ทุกอย่างให้พี่หมดเลยแต่ถามว่าแพมได้อะไรไหมแพมก็ไม่ได้แต่ถามว่าแพมเสียใจไหมวันนั้นแพมรู้สึกว่าทำไมโลกมันไม่ยุติธรรมอ่าโลกไม่ยุติธรรมไม่เท่าไหร่เฮ้ยพ่อเขาต้องแบ่งให้เท่าๆกันไม่ใช่เหรอรู้ไหมพ่อซื้ออะไรให้แพมพ่อให้แพมเนี่ยแค่หนึ่ หมื่นห้าพัน บาท ซึ่งถามว่าตอนนั้นสำหรับแพมแพมว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยมันเยอะไหมเยอะมาก เราเนี่ยได้เงินมาจากเดเนี่ยเดก็คือพ่อของแพมเนี่ยให้เงินมาในในรอบเงินก็คืออะไรรู้ไหมเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท พร้อมการศึกษาปริญญาตรี ซึ่งพ่อเนี่ยวางแผนว่าให้แพมจะต้องกลับไปสุราษฎร์แต่แพมเนี่ยรักคุณวิทย์นะคะได้ยินไหมคะคุณวิทย์ฉันรักเธอเนี่ยฉันอยู่กับผัวตลอดนะคะหนีหนีแม่มาอยู่กับผัว
รักผัวต้องหยุดด่าผัว เพราะว่าผัวดีที่สุด
จริงเหรอ
จริง
เอออ่ะกูเชื่อก็ได้เดี๋ยววันนี้เลิกด่าวันหนึ่ง
วันเดียว
ค่ะพอแล้วอย่าเยอะ <laughs> แพมก็เลยได้เงินมาเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วพ่อพูดว่าไงรู้ไหมอยากทำชุดตุ๊กตาใช่ไหมเอาตังไป หมื่นห้าพัน แต่ถามว่าแพมทำไงรู้ไหมแพมเอาตังหมื่นหนึ่งอะให้แม่หมื่นหนึ่งให้แม่เก็บไว้เอง ห้าพัน แล้วก็ต่อยอดเพราะว่าชุดของแพมเนี่ยไม่ได้ใช้จักรทำนะคะใช้มือทำหมดทุกอย่างเป็นงาน handmade แล้วก็ขายส่งออกต่างประเทศได้กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเนี่ยเดือนหนึ่งก็หลายหมื่นอยู่ซึ่งเราสามารถเลี้ยงแม่ได้ก็คือว่าเราส่งไปให้แม่ทุกเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเอออันนี้คือเรื่องจริงแพมส่งให้แม่ตั้งแต่อายุยี่สิบหกปียี่สิบหกปีเรียนจบเนี่ยแพมก็ให้แม่เลยตรงนี้เนี่ยก็บอกแม่ว่าแม่ไม่ต้องทำงานนะเดี๋ยวแพมเลี้ยงเองดูแลเองตอนนั้นคือรู้สึกน้อยใจนะมีอยู่วันหนึ่งแม่ของพี่ฟูกมาบอกว่ารู้ไหมที่เดเนี่ยให้ตังแพมหมื่นห้าเพราะว่าอะไรนั่นคือเงินมรดกกูก็ช็อกสิ ได้บ้านคนละหลังแต่กูได้อะไรได้ตังค์หมื่นห้าคนอื่นได้เป็นล้านมูลค่าเป็นล้านได้รถก็สี่แสนห้าแสนแล้วแล้วครอบครัวของเขาเนี่ยก็คือแบบแพมกับพี่คนละแม่เนี่ยไม่ถูกกันนะคะเพราะเขาก็แอนตี้แหละว่าแพมเนี่ยเป็นกระเทยอ่ะเป็นเขาเป็นคนจีนอ่ะแล้วเขาก็แบบว่าแอนตี้ไงว่าทำทำไมต้องเป็นกระเทยอะไรอย่างเงี้ยเกิดมาวิปริตผิดเพศอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ไงแต่สุดท้ายเนี่ยแพมเองก็ ก็ปลงอ่ะแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่กับคุณวิทย์แล้วก็ครอบครัวซึ่งอะไรที่มันขาดหายไปอ่ะมันก็ต่อเติมจนแบบว่าโอเคแล้วแต่เราตอนนั้นเราน้อยใจพ่อมากเลยเนาะทำไมพ่อให้เราแค่นี้เองวะโอ้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้ไม่เป็นไรแล้วมีแต่คนมาพูดถึงแต่บ้านนู้นว่าเขารวยจังเลยเนี่ยเขาสร้างบ้านเขาแน่นนู่นนี่สารพัดสารเพอ่ะ พูดจนแบบว่ากูรู้สึกว่าอยากฆ่าตัวตายอ่ะตอนนั้นก็คือแบบว่าเป็นสาเหตุหนึ่งในโรคซึมเศร้าเช่นเดียวกันนะคะทำไมอ่ะชีวิตกูแย่มากขนาดนั้นเลยเหรอไหนจะญาติไหนจะคนรู้จักแม่งมาพูดว่านู่นอ่ะเขาได้บ้านได้รถได้นู่นได้นี่ได้นั่นได้โน่นจนเรารู้สึกว่าเอ๊ะกูต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะและหลังจากนั้นเรามาใช้แปรงหัวชิ้นเก้าร้อยบาทนะคะขายอันนี้จนมีเงินล้านได้ละค่ะเป็นช่างแต่งหน้าอย่างเดียวเนี่ยไม่น่าจะได้นะคะเราขายแปรงเขาทำมวยช้างไปมดที่เขาหายากกันนิดนึงขายอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องเหมือนชาวบ้านเขาโอ้แปรงมีขายเยอะแยะทั่วไปถามทำไมก็ไม่ซื้อเขาไม่รู้ <laughs> อ่ะเรา shading ต่อนะคะอ่ะแต่ทุกครั้งนะคะที่แพมคุยโทรศัพท์กับแม่เนี่ยแพมเป็นคนที่รักแม่มากเพราะแม่เนี่ยไม่เคยว่าไม่เคยด่าว่าแพมเนี่ยเป็นกระเทยเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วเป็นนั่นเป็นนี่เป็นโน่นคือด่าทุกเรื่องแหละอะไรผิดอะไรถูกอะไรก็ด่าด่าไปอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยด่าเรื่องที่ว่าเป็นกระเทยสิ่งแรกที่แม่จะพูดก็คือว่า หลังจากที่พ่อยกมรดกให้กับครอบครัวทางนู้นแล้วนี่เนี่ยแม่แบบว่าตัดพ้อน้อยใจและแล้วการคุยทุกครั้งกับแม่เนี่ยจะมีรังสีอำมหิตออกมาจากโทรศัพท์ตลอดเวลาโอ้ยสอดรังสีแดงๆโผล่ออกมาทางโทรศัพท์คือเรารู้สึกได้เลยว่าแม่เนี่ยก็จะบอกว่าโหนมันซื้อนั่นมันซื้อนี่มันซื้อนู่นมันซื้อนั่นมันซื้อนี่มันชีวิตดีแม่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แม่เป็นโรคซึมเศร้านะแพมก็พยายามบอกแม่ว่าเขาเอาไปแล้วก็ปล่อยมันไปปล่อยมันไปแต่แม่ก็รู้สึกแบบรู้สึกอาฆาตเคียดแค้นนิดนึงว่าทำไมแม่ถึงไม่ได้ในทั้งทั้งที่มันเป็นของแม่เพราะว่าแม่เองเนี่ยจดทะเบียนสมรสแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมากับเรื่องทะเบียนสมรสอะไรอย่างเงี้ยจริงๆถ้าแพมไปฟ้องร้องเนี่ยมันก็ได้แต่ถามว่าแพมจะไปฟ้องร้องเอาไปเพื่ออะไรถ้าเขาได้แล้วมีความสุขก็ปล่อยเข้าไปวันนั้นเนี่ยมีอยู่ปัญหาปัญหาหนึ่งก็คือว่าศึกแย่งมรดกรถจักรยานค่ะ ตอนนั้นพ่อตายใหม่ๆพ่อตายใหม่ๆและอีฝั่งนู้นก็งกเหลือเกินไงฝั่งฝั่งฝั่งพี่สาวฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาขี้งกญาติเขาขี้งกเขาเดินมาที่บ้านแล้วบอกแม่ว่าเนี่ยหลานนะอยากได้อยากได้อะไรอยากได้จักรยานอีทองจักรยานคันเดียวแม่งก็เลยแบบแพมก็เลยทนไม่ไหวแพมก็เลยไปไปด่าหน้าบ้านเขาว่าเอาไปหมดทุกอย่างแล้วจักรยานคันเดียวมึงยังจะเอาอีกเหรอถ้าเกิดว่ายังไม่หยุดนะกูจะฟ้องร้องแล้วกูจะเอาบ้านหลังนึงอันนี้คือแพมด่านะแพมด่าเลยแล้วแบบอีพี่สาวอีกคนนึงก็บอกว่าเออเออเออไม่เป็นไรนะแยกย้ายกันนะอะไรอย่างนี้ไงแต่กูรู้แหละมึงก็อยากได้เหมือนกันแต่ทำว่ากลัวกูตบไงกลางตลาดอะตลาดชยานะคะตลาดชยาเหตุเกิดเนี่ยกูก็ด่าสามบ้านเจ็ดบ้านเลยค่ะปกติเนี่ยเป็นคนที่ปากแต่ไม่ค่อยด่าใครนะคะแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันเกินไปเราก็เลยทะเลาะกันพอเราทะเลาะกันเราก็เลยรู้สึกแย่แต่ถามว่าปมอย่างหนึ่งที่แพมยังไม่เคยเล่าก็คือว่าตอนงานศพเดย์เนี่ยฝั่งนู้นเป็นคนออกหมดอ่ะอันนั้นก็ต้องถูกเพราะอะไรเพราะว่าเขาเนี่ยเขาได้ไปหมดทุกอย่างแล้วแพมก็เลยไม่ต้องออกอะไรแพมออกเงินแค่หมื่นห้าแค่ของชำร่วยแค่นั้นนะคะตอนที่เดย์เสียอันนี้คือยอมรับสารภาพเลยถ้าเกิดว่าใครถามอะไรอย่างเงี้ยจะได้รับรู้นะคะแล้วในงานบรรยากาศเนี่ยบรรยากาศของงานศพเนี่ยโคตรเลวร้ายเลยไอคนที่เคยดีกับเราก็ไม่พูดกับเราในตลาดชยานะคะจำไว้มึงได้ยินไหมใครท่านไหนที่เคยทำอย่างนี้กับกูตอนแรกนะเราไหว้ก็เชิดใส่ ก็คือเราสิ้นไร้ไม้ตอกเราไม่มีบ้านไม่มีรถมีแต่บ้านของแม่หลังเดียวคือเชิดใส่แบบอืมโอเคได้แต่กูไม่ถือคือแบบ เฮ้ยคือแบบตอนนั้นน่ะเห็นเลยอ่ะคือแบ่งพรรคแบ่งพวกอ่ะไอพี่ที่เคยดีๆกับเราอ่ะอยู่กับเราคุยนะแต่พออยู่ต่อหน้ากับฝั่งนู้นอ่ะเห็นเราเป็นขี้หมาเลยอ่ะแทบเอาตีนเขี่ยเขี่ยเขี่ยดังนั้นเนี่ยมันทำให้เรารู้เลยว่าใครที่ เอ็นดูเราใครที่รักเราใครที่จริงใจกับเราเราจึงตอบแทนพระคุณดูแลเขาอย่างดีแล้วก็ให้เกียรติกับทุกคนเหมือนกับที่เขาให้เกียรติเราในวันนั้นอันนี้เป็นเรื่องนึงที่สะเทือนใจมากๆนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยถามว่ามันยังตามกันมาทวงกันอีกนะคะให้กูไปเซ็นรับมรดก หมื่นห้าพัน ให้กูกลับบ้าน หมื่นห้าพัน เหรอเอ้ยหมื่นนึงหมื่นนึงให้กูกลับบ้านจะให้กูไปเซ็นรับมรดกจากธนาคารรับอะไรล่ะ หมื่นห้าพัน กลับไปเอ้ยหมื่นนึงเนี่ยกลับไปก็หมดแล้วปะ ไม่เหลือสองคนผัวเมียดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นปมที่ทำให้แพมแบบว่าต้องรีบกระตุ้นที่จะหาเงินล้านให้ได้อ่ะและต่อจากนั้นเราก็มาเขียนคิ้วนิดนึงแล้วต้องต้องปัดคิ้วให้แบบว่ามีคงมีคิ้วนิดนึงแต่ความรู้สึกของเราเรารู้สึกว่าวันหนึ่งฉันจะต้องรวยฉันจะต้องมีให้ได้แต่ถามว่าตอนนี้รวยไหมมันก็ไม่ได้รวยหรอกแต่แค่มีพอกินพอใช้ทุกคนที่ดูMadamPamอยู่นะปัจจุบันนี้เนี่ยคุณคือคนที่ให้โอกาสแพมได้ขึ้นมายืนได้และภาคภูมิใจในความเป็นกระเทยในความเป็นมนุษย์คนหนึ่งอันนี้คือทุกคนควรดีใจกับแพมนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยทุกคนคือคนดีทุกคนคือคนที่ให้โอกาสแพมถ้าแพมไม่มีคุณในวันนั้นแพมก็ไม่มีโอกาสในวันนี้และแพมทำให้แพมรู้สึกว่า จากที่คนเกลียดเราในอำเภอเนี่ยมีอยู่แค่ไม่กี่คนแต่เรารู้สึกเสีย self แล้วก็เสียใจมากแต่มันทำให้เรารู้สึกว่าเออยังมีคนอีกมากนะที่แบบว่ารักแล้วก็เอ็นดูMadamPam แพมขอขอบคุณทุกคนเลยนะจุดๆนี้นะคะทำให้แพมได้มีวันนี้นะคะแต่แพมหลังจากนั้นแพมก็ขยันทำงานทำมาหากินอยู่เรื่อยๆแหละแพมก็ไม่ให้แม่ทำงานเหมือนเดิมเพราะว่าถ้าเรารักแม่จริงๆเราก็ไม่ต้องให้แม่ไปทำนู่นทำนี่ขายแม่ก็จะแบบว่าทำทองม้วนบ้างทำโตเกียวขายทำนู่นทำนี่แพมก็บอกแม่ว่าแม่หยุดได้แล้วพอเถอะอยู่เฉยๆไปเถอะทุกวันนี้เวลาอยากกินอะไรแม่ไม่ทำให้ค่ะเพราะอะไรแม่บอกไปซื้อเองเลยค่ะเดี๋ยวแม่เหนื่อยเพราะอะไรแม่จะเล่นไพ่ <laughs> พอมันจบไปแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยแพมก็เลยคิดว่าเออกูต้องทำอะไรสักอย่างก็ตั้งหน้าตั้งตามีเงินสะสมหมื่นแรกให้แม่ไปหมื่นหนึ่งได้ประมาณเดือนหนึ่งสองหมื่นห้าเก็บไว้เองหมื่นหนึ่งกินใช้ไม่เหลือเก็บแต่ว่าอีกหมื่นหนึ่งอะให้แม่กูเริ่มมีเงินเก็บแล้วอะเก็บเดือนละห้าร้อยเดือนละพันเดือนละห้าร้อยเดือนละพันก็ได้วะเก็บไปเก็บมาอ้าวหมดว่ะ <laughs> ไม่พอใช้ไม่พอใช้เราก็คิดจะทำอะไรล่ะเราก็เลยไปทำงานประจำพอทำงานประจำได้เงินเดือนเดือนละหกหมื่นตอนนั้นถามว่าอู้ฟูไหมอู้ฟูรู้สึกดีให้แม่เดือนละหมื่นเหมือนเดิมแต่ถามว่าเหลือเก็บไหมก็ไม่เหลือเก็บเหมือนเดิมเพราะว่าอะไรเราคิดอยู่แต่ว่าสิ้นเดือนเดี๋ยวกูก็ได้ตังค์ <laughs> สิ้นเดือนเราก็ได้ตังค์แต่สุดท้ายเราโดน early retire ไปต่อไม่ถูกเลยค่ะเงินที่เขาให้มาทั้งหมดเนี่ยหกเดือนเนี่ยเป็นการแบบว่าโดนปลดประจำการเนี่ยมันก็ทำให้เราอยู่ได้แค่ประมาณหกเดือนเราก็ยังให้ทุกคนตามปกตินะคะ แต่ แต่รถโรงพยาบาลมารับเราแล้วค่ะ <laughs> กูต้องดิ้นรนต่อไปต่อยังไงก็ได้ต่อให้ถูกณปัจจุบันนี้เนี่ยมีเงินเก็บแล้วเพราะว่าทำ YouTube หนึ่งทำ YouTube นะคะทำ YouTube ของแพมเนี่ยแพมเอาเงินที่ได้ในงวดแรกเนี่ยทำทำทำแบบไม่ได้เงินเลยนะประมาณกี่เดือนนะคุณวิสามเดือนหรือห้าเดือน
หกเดือน
ประมาณหกเดือนหกเดือนนั้นคือไม่ได้อะไรเลยนะแล้วแพมแบบว่าขยันมากทำคลิปทุกวันทำอยู่นั่นแหละแล้วพอเสร็จปุ๊บเงินก้อนแรกที่ได้มาเนี่ยได้มาที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย <laughs> ห้าพันห้าร้อย หลังจากแบ่งส่วนแบ่งทำมาสุดหกเดือนได้มาแค่ ห้าพันห้าร้อย ยอดวิวเราน้อยเราก็เลยได้แค่ ห้าพันห้าร้อย แต่เริ่มมีคน subscribe เราเยอะขึ้นซึ่งถ้าเกิดว่ามีคน subscribe ไม่ถึงหมื่นคนหรือแสนคนไม่แน่ใจอ่ะ หนึ่งหมื่น คน หนึ่งหมื่น คนก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะคะแล้วก็มีชั่วโมงในการดูเนี่ยเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะได้เงินจาก YouTube เฮ้ยตอนนั้นนี่คือรู้สึกแบบว่าดีใจมากถามว่าเอาตังค์ไปทำอะไรคะไปซื้อฉากใหม่ถามหมดไหมหมดไม่เหลือเราก็ทำเต็มที่ไงพอทำเต็มที่เสร็จปุ๊บก็ไม่เหลือแล้วก็เอาตังค์นั้นไปใช้หมดไปทำทุนนั่นนี่หมดแล้วก็เราก็ให้แม่เหมือนเดิมทุกวันการแต่งหน้าของเราเนี่ยมันก็ฝืดเคืองแล้วล่ะเพราะว่าคนดังๆมาค่อนข้างเยอะแล้วคนที่จ้างเรานี่ก็ล้มหายตายจากบ้างอยากลองของใหม่บ้างไม่แต่งหน้าแล้วบ้างอะไรนั่นนู่นนี่เราก็เลยรู้สึกว่าเออกูต้องดิ้นรนทำอะไรสักอย่างสุดท้ายก็เลยแบบว่าเออก็ทำช่องต่อไปเนี่ยแหละอุ้ยพอเริ่มได้เงินเยอะขึ้นเริ่มมีงานคนก็มาจ้างเราแต่งหน้ามากยิ่งขึ้นแต่ตอนนั้นเก็บอยู่ประมาณ สองพัน บาท สองพัน บาท สามพัน บาทอยู่ราคาประมาณนั้นถามว่ามันแพงไหมมันก็แพงแต่ถามว่าทำไปอ่ะไม่เหลือเก็บแต่เราก็แบบว่าขออนุญาตเขาถ่ายวิดีโอพอถ่ายวิดีโอเสร็จปุ๊บอ่ะมันก็ได้คอนเทนต์เราก็ได้ตังค์จาก YouTube พอได้ตังค์จาก YouTube แล้วก็ได้เงินจากลูกค้าด้วยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันมาถูกทางแล้วอันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นพอหลังจากนั้นปุ๊บก็ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะทำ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 นู่นทำนี่ทำไปแบบไม่ไม่คิดเสียดายเงินน่ะคือแบบว่าทุ่มก็ทุ่มไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเหลือเก็บไหมไม่เหลือเก็บเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันอะไรอย่างนี้สุดท้ายค่ะอีแพมก็เลยแบบว่าเอาไปทุ่มทุ่มหมดทุ่มหมดทุ่มสุดตัวเลยจริงๆทำให้มีรายการต่อแล้วมีคนดูเยอะขึ้นพอมีคนดูเยอะขึ้นปุ๊บอ่าคราวนี้กูมีเงินเก็บแล้วจ้า เอออ่าวันนี้เราทาตาสีส้มๆนะคะอ่ะพอเริ่มมีเงินเก็บแล้วตอนแรกอ่ะมีเก็บอยู่ไม่ไม่คือแบบว่าใช้หน้าไม่ถึงหลังอ่ะแพมเป็นคนที่ใช้ตังค์ค่อนข้างเก่งนะคะคุณวิทย์ก็พยายามเบรกอยู่คุณวิทย์เนี่ยเก็บเงินล้านแรกได้ตอนอายุเท่าไหร่
สามสิบกว่ากว่า
สามสิบสอง สามสิบเอ็ด สามสิบสองแล้วนั้นอ่ะคุณวิทย์อ่ะเก็บเงินได้แล้วนะคะแต่แพมเก็บเงินล้านแรกที่เป็นของตัวเองเลยก็คือตอนอายุสามสิบหกปีนะคะสามสิบหกตอนนี้สามสิบเจ็ดเอ้ยสามสิบห้า สามสิบห้า สามสิบห้า สามสิบห้าปีแพมเก็บเงินล้านแรกได้ในชีวิต ช้าไปไหมช้าแต่ถามว่ามันภูมิใจไหมภูมิใจการเก็บเงินล้านแรกของเราเนี่ยมันมีเบื้องหลังเบื้องหลังคือใครรู้ไหมคะพี่อ้อยค่ะพี่อ้อยคือผู้ช่วยของแพมณปัจจุบันนี้ที่ช่วยส่งของณปัจจุบันช่วยทำนู่นทำนี่บ้างทำโน่นทำนี่แบบช่วยกันอ่ะสารพัดพอแพมเก็บตังค์ได้ล้านหนึ่งแพมถือสมุดบัญชีแล้วแพมไปกอดพี่อ้อยพี่อ้อยก็คือผู้ช่วยแพมนะคะคนที่ใกล้ตัวนี่ของแพมที่ชื่ออ้อยเยอะมากแม่ผัวก็ชื่ออ้อยพี่ก็ชื่ออ้อยผู้ช่วยก็ชื่ออ้อยแล้วก็แบบว่าโอ๊ยคนชื่ออ้อยนี่ใกล้ตัวมากเลยผู้ช่วยอีกคนก็ชื่ออ้อยพี่พี่อ้อยทำผมนะคะคือจะบอกว่าแพมดีใจมากแพมวิ่งเข้าไปกอดพี่อ้อยแล้วบอกพี่อ้อยแพมเก็บเงินได้ล้านหนึ่งแล้วโอ้ยร้องไห้กันสองคนผัวไม่ร้องไห้นะแต่เราอ่ะคือรู้จักกับพี่อ้อยมาตั้งแต่แบบว่าพี่อ้อยเนี่ยคือผู้ช่วยของแม่เป็นลูกน้องเก่าของแม่ ซึ่งพอแม่ปิดร้านวิทยุสื่อสารแล้วเนี่ยแม่แม่อ้อยนะคะแม่อ้อยเนี่ยปิดร้านวิทยุสื่อสารแล้วแล้วก็พี่อ้อยเนี่ยก็เลยมาช่วยส่งของให้แพมช่วยแพ็คของทำมานู่นทำนี่กันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขาย สามสิบ ห้าสิบ สามร้อย ห้าร้อย อะไรก็ว่าไป ซึ่งเราเก็บเล็กผสมน้อยพี่อ้อยก็คือคนที่อยู่ในหนึ่งในความสำเร็จของแพมซึ่งตรงนั้นเนี่ยแพมก็เลยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยฉันดีใจจังเลยอ่ะฉันมีพี่คนนี้มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันก็ดีนะคะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออชีวิตฉันดีขึ้นอ่ะแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็บอกพี่อ้อยว่าเฮ้ยพี่อ้อยเราเก็บได้แล้วอ่ะเราเก็บเก็บเก็บเราทำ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 ได้จาก YouTube แล้วก็การขายของแล้วก็ทำนู่นทำนี่เก็บเล็กผสมน้อยทำหมดทุกอย่างจริงๆนะคะเราขายราคาของไม่ได้แพงมากถามว่าทุกคนซื้อได้แต่ถามว่าถ้าใครไม่ซื้อเนี่ยแค่คุณแวะมาดูMadamPamเนี่ยคุณก็คือคนที่ให้เกียรติและก็ให้โอกาสMadamPamแล้วดังนั้นคุณขาไม่จำเป็นต้องซื้อของของMadamPamก็ได้แค่มาดูแพมก็ดีใจแล้วขอบคุณนะคะหนึ่งในความพยายามของแพมเนี่ยแพมรู้สึกว่าแพมรักแมวกับแม่มากและก็รักผัวมากและก็ผู้มีพระคุณทุกๆอย่างนะคะถามว่าสิ่งที่แพมหล่อหลอมให้แพมแต่งหน้าเก่งจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็คืออาจารย์ฟูกอาจารย์ฟูกก็คือน้าของแพมนั่นเองซึ่งเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะก่อนที่จะหนีตามผู้ชายเราก็อยู่บ้านน้ามาก่อนพอเราอยู่บ้านน้ามาก่อนเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเห็นน้าทำงานเหนื่อยนะพยายามนะเก็บตังค์นะสะสมนั่นนู่นนี่สารพัดเฮ้ยไปแต่งหน้าเจ้าสาวตีสองตีสามก็ออกกันไปคือแบบเหนื่อยมากแต่ก็ไปกันแล้วเราก็เห็นน้าเราเหนื่อยหลานคนอื่นก็หลับก็นอนกันเขาเพราะเขาเรียนหนังสือแต่แพมเรียนมหาลัยแล้วเราก็ไปช่วยน้าพอช่วยน้าก็เห็นน้าเหนื่อยพอเห็นน้าเหนื่อยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องมีความพยายามมากกว่านี้ถ้าเราอยากจะมีบ้านอยากจะมีรถเหมือนน้านะคะอันนี้เนี่ยก็คืออาจารย์ฟูกของแพมนี่เองนะคะใครหลายๆคนที่ไม่รู้จักก็ไปตามกันได้นะคะ search ใน Google เลยค่ะว่าอาจารย์ฟูกมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีความกระตือรือร้นแล้วก็เก็บเงินได้สำเร็จแต่สิ่งที่เราคิดอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเราต้องมีความกตัญญูรู้คุณทุกวันนี้เนี่ยแพมก็ยังแบบว่าไปหาน้าไปดูแลคนนั้นคนนี้ใครที่แบบว่ารักเราเอ็นดูเราพอเรามีเนี่ยเราก็จะให้เหมือนกับตอนนี้เนี่ยแม่ผัวแม่ผัวก็เป็นผู้ให้อีกคนหนึ่งให้โอกาสให้เราแบบว่ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าเราไปเช่าบ้านอยู่ข้างนอกเราจะเหลือตังค์เก็บไหมไม่เหลือแพมให้แม่เนี่ยเป็นค่าน้ำค่าไฟเนี่ยเริ่มจากพันหนึ่งก่อนเริ่มจากพอเรามีรายได้เนี่ยเราให้แม่ผัวเนี่ยพันหนึ่งทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนพอหลังจากนั้นปุ๊บก็ค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆตอนนี้เนี่ยแพมรู้สึกว่าเออสิ่งที่เราทำในวันนั้นน่ะทำให้เรารู้สึกดีกับแม่นะคะเราไม่ได้มากินมาอยู่ฟรีเพราะว่าน้ำไฟเราก็ใช้ของเขาถูกไหมล่ะเออเก็บเราก็ทำไปแล้วอานิสงส์ของความกตัญญูรู้คุณเนี่ยทำให้แพมแบบว่ามีงานเข้ามาตลอดนะคะแพมไม่ได้แบบว่าเน้นทำบุญอะไรทั้งหลายทั้งปวงแต่ว่าแพมเน้นกตัญญูรู้คุณกับผู้มีพระคุณเหมือนกับอยู่บ้านอาจารย์โฟกเนี่ยแพมก็ล้างรถกวาดบ้านถูบ้านนั่นนู่นนี่จนหนีตามผู้ชายนั่นแหละค่ะ ปุ๊บตามผู้ชายปุ๊บกลับบ้านไหมไม่กลับ
เมียจ๋า
อะไรคะ
แม่ผัวฉันเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณของเธอหรอ
ใช่
และถ้าเกิดแม่ผัวฉันเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณเนี่ยทำไมด่าลูกชายเขาขนาดนั้นฮะ
ไปแยกเป็นคนๆไปสิคะ รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีรักผัวให้ด่าเออนั่นแหละก็มันจะได้แบบว่าชัดเจนเพราะเรา
แล้วถ้าผัวด่าเมียบ้างล่ะ
เอาก็แม่เขาไม่สอนนี่กูก็เลยสอนแทนแม่เขาไงโอเคไหม
ท่านผู้ชมครับวันก่อนผมลืมน้ำยาปูไว้ที่แฟชั่นไอแลนด์
เออ
ผมกลับมาถึงบ้านปุ๊บขับรถไปเอาน้ำยาปูให้เมียไม่ขอบคุณสักคำแถมด่าด้วย
แล้วมึงเอาไปลืมไว้ทำไม
แล้วเมื่อวันที่แล้วขับรถออกไปทำงานเมียลืมกระเป๋าเครื่องสำอางผัวต้องขับรถกลับมาเอาให้ด่าผัวอีกข้อหาไม่เตือน
แล้วไงรักกูไหมล่ะ
จ้า
ถ้ารักก็ต้องทนโอเคนะคะจบข่าวค่ะทุกคนขา
เผด็จการ
เออ <laughs> กูจะเล่าแล้วเนี่ยสิ่งที่ทุกคนให้แพมมาเนี่ยมันคือความรักแล้วมันเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างทำให้แพมแบบว่ามีแรงทำงานมีแรงที่จะแบบว่ากระตุ้นตัวเองแมวของเราแมวของเราอ่ะเรากลับมาเข้าเรื่องแมวแพมเองเนี่ยเป็นคนที่รักแมวมากนะคะเราก็มีแมวทั้งหมดสิบเอ็ดตัวณตอนแรกแต่ตอนนี้เหลืออยู่เก้าตัวแล้วล่ะเพราะดอลล่าร์กับพี่นินตายไปแล้วนะคะมันทำให้แพมรู้สึกว่าแบบเอ้ยฉันทำงานเนี่ยฉันทุ่มไปหมดทุกอย่างนั่นนู่นนี่ตอนที่ดอลลาร์ตายเนี่ยแพมใช้เงินค่ารักษาดอลลาร์ไปประมาณ หกหมื่น แต่ก็รั้งชีวิตดอลลาร์ไว้ไม่ได้ของพี่นินก็เช่นเดียวกันก็ประมาณ ห้าหกหมื่น เหมือนกันก็ถามว่าแพมเสียดายไหมแพมไม่เคยเสียดายค่ะเพราะเขาเนี่ยอยู่กับแพมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยเราแบบว่าพยายามเก็บเงินเราสะสมเงินซื้อบ้านเราอยากจะซื้อบ้านเป็นของตัวเองเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอยู่กับพ่อผัวแม่ผัวเนี่ยพอเราปล่อยแมวเนี่ยมันก็จะเยี่ยวเลอะเทอะพอเยี่ยวเลอะเทอะเสร็จปุ๊บเราก็อาจจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนพอคนอื่นเดือดร้อนปุ๊บเราก็ไม่สบายใจพอเราไม่สบายใจเราอาจทะเลาะกับคนอื่นได้ดังนั้นเราก็ต้องขังแมวไว้ในห้องอยู่ตลอดเวลาสักวันนึงฉันต้องมีบ้านถ้าฉันมีบ้านฉันจะปล่อยแมวเพราะอะไรที่บ้านกูใครจะมาด่าไม่ได้กูต้องมีบ้านแล้วตั้งใจแล้วดอลลาร์ก็ตายแล้วเราก็เลยตัดสินใจซื้อบ้านภายในหนึ่งสัปดาห์คุยกับคุณวิทย์เลยว่าคุณวิทย์เอาตรงนี้แหละเอาใกล้ๆบ้านเนี่ยแหละโอเคแล้วฉัน happy กับตรงนี้แล้วคุณวิทย์ก็ open เราก็เลยจองบ้านเราซื้อบ้านไปเลยนะคะแต่ว่าพอเงินเงินล้านแรกเนี่ยมันก็ค่อยๆงอกเงยขึ้นมาแพมไม่ไม่ไม่ถอนออกมาเลยแพมจะเก็บไว้อย่างนั้นแหละเก็บไว้เก็บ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 เพื่อให้มันงอกเงยแล้วเราก็กลายเป็นลูกค้าชั้นดีของธนาคารธนาคารก็โทรมาบอกว่าอยากกู้อะไรไหมอยากซื้ออะไรไหมอยากทำอะไรไหมนั่นนู่นนี่บอกไม่ค่ะกูไม่สร้างหนี้ทั้งหมดทั้งสิ้น <laughs> ซื้อบ้านโดยที่ไม่สร้างหนี้คือเราใช้เงินสดอันนี้คือเรื่องจริงนะคะอ่ะเดี๋ยวทาลิปสติกก่อนอันเนี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันภูมิใจจังเลยอ่ะฉันซื้อบ้านได้แล้วซึ่งบ้านเนี้ยเราออกเงินคนละครึ่งกับคุณวิทย์นะคะเดี๋ยวเราวันไหนว่างเดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านกัน พอเราออกคนละครึ่งกับคุณวิทย์เนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพรบชีวิตคู่เนี่ยมันไม่มาสักทีเว้ยเฮ้ยแต่เราก็ต้องทำอะไรสักอย่างดังนั้นในชื่อในโฉนดเนี่ยก็จะมีชื่อเรากับคุณวิทย์นะคะซึ่งอาจจะเป็นตัวอย่างให้หลายๆคนดูว่ากระเทยกับผู้ชายเนี่ยก็สามารถมีชีวิตคู่กันได้นะคะแต่เงินล้านแรกของเราอ่ะมันแลกมาด้วยความยากลำบากทำให้เรารู้สึกว่าการที่แม่หรือพ่อเนี่ยไม่ได้หาให้ตั้งแต่แรกเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเออเรามีความดิ้นรนเรามีความกระตือรือร้นเราอยากที่จะมีเราอยากที่จะได้เหมือนคนอื่นและเราก็ทำได้ด้วยตัวของเราเองเนี่ยเอาตรงๆนะคะทุกคนขาโคตรภูมิใจเลยอะ คือเราพยายามทำตัวเป็นเด็กดีมาตลอดแต่สังคมอาจจะไม่ยอมรับอาจจะไม่เอ็นดูเราคนที่เอ็นดูเราจะมีเส้นบางๆอ่ะกั้นไว้ว่ามันเป็นตุ๊ดอ่ะ บางทีการเป็นตุ๊ดอ่ะไม่ต้องทำอะไรผิดหรอกแค่เป็นตุ๊ดก็ผิดแล้วอันนี้คือสิ่งที่แพมอยากจะพูดนะคะเพราะว่าโลกกว้างสมัยนี้เนี่ยเขาให้การยอมรับแต่รุ่นแพมเนี่ยเขาไม่ได้ให้การยอมรับเหมือนปัจจุบันนี้นะคะแพมก็เลยแบบรู้สึกแย่นิดนึงกับการที่ว่าเราต้องผ่านอะไรกับสังคมในกลุ่มนั้นมาในช่วงเด็กๆนะคะซึ่งทุกวันนี้เนี่ยใครที่ร้ายกับแพมอ่ะแพมก็ไม่ต้องไปสนใจเขาก็แค่เดินผ่านแล้วก็ไม่ต้องสนใจเขาแค่นั้นพอใครจะมาหยิบมายืมเงินแม่ก็ถ้าแม่อยากให้แม่ก็ให้ไปเองเพราะอะไรแพมให้เงินแม่แล้วแม่จะเอาไปทำอะไรก็ทำแต่ถ้ามายืมแพมเหรอ กูก็ไม่มี <laughs> ว่าอะไรกูจะเก็บไว้ซื้อบ้านแต่เงินเก็บของเราที่เบาบางไปจากการแบบว่ารักษาน้องแมวเนี่ยแพมถือว่าอันนั้นคือสิ่งตอบแทนเพราะเขาเนี่ยคอยให้กำลังใจแพมมาตลอดอยู่กันมาตลอดถ้าเกิดว่าไม่มีพวกเขาแพมเองเนี่ยก็ไม่มีวันนี้หรอกค่ะเพราะบางทีเนี่ยอาจจะเครียดจะมานั่งร้องไห้เพราะบางทีเนี่ยไปอ่านคอมเมนต์คนว่าแบบแรงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเนี่ยแทบจะไม่ได้ลงทุนอะไรเลยแต่เขาแบบว่าทำร้ายจิตใจแพมหนักมากมีคุณวิทย์คอยดูแลแล้วก็มีทุกๆคนเนี่ยแหละค่ะที่ให้เกียรติแพมอยู่ถึงทุกวันนี้ทำให้แพมรู้สึกว่าเออฉันไปต่อได้เพราะทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่ทำให้แพมมีวันนี้แต่ถามว่าวันนี้แพมมีเงินเก็บเท่าไหร่แล้วไม่บอกค่ะบอกไม่ได้นะคะเพราะว่าเราจะบอกไว้เลยว่าแพมจะพยายามต่อยอดแล้วก็ทำให้ผู้มีพระคุณของเราเนี่ยรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้นสำหรับเงินล้านแรกของแพมเนี่ยถ้าไม่มีทุกคนแพมหาไม่ได้แน่นอนค่ะ เธอหาได้นี่เธอหาง่ายเพราะว่าอะไรเธอแบบว่ามีชื่อเสียงนั่นเนิ่นนี่แต่ถามว่าคำว่าชื่อเสียงของแพมเนี่ยแพมหาได้เองไหมไม่ได้ค่ะต้องมีคนที่รักแล้วก็เอ็นดูแพมคอยสนับสนุนนั่นก็คือพวกคุณถ้าเกิดว่าอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยแพมไม่มีวันได้เกิดนะอย่างนี้แน่นอนนะคะแม่ก็คงไม่ได้ภูมิใจในตัวแพมณขนาดนี้เงินล้านแรกได้มาเพราะทุกคนค่ะแต่สิ่งสำคัญคือแพมขยันมากขยันมากถึงขนาดว่ามีงานแจกใบปลิวกูก็ไปไปนู่นไปนี่ทำนั้นทำนี่ทำโน่นไม่ได้หมายความว่ามาแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์เลยนะคะถามว่าเป็นยูทูบเบอร์ได้เพราะอะไรก็มีงานจ้างบ้างมีเงินเก็บมีเงินใช้นั่นนู่นนี่เราก็ใช้ไปและสิ่งที่สำคัญคือใครที่มาช่วยงานเราเหมือนปุ้ยเหมือนแจ๊ดเหมือนนั่นนู่นนี่แพมบอกเลยค่ะค่าตัววันหนึ่งอะแพมให้เขา สองพัน บาทนี่คือเรื่องจริงนะซึ่งแพมให้เยอะกว่าให้เยอะกว่าหลายๆคนที่เขาจ้างกันไปนะคะบางทีเนี่ยอาจจะได้ห้าร้อย สามร้อยอะไรก็ว่าไปแต่สิ่งที่เรารู้ก็คือว่าเขามาแล้วเขาเหนื่อยนะคะเหมือนให้พี่อ้อยอย่างเงี้ยเขามาแล้วเขาเหนื่อยเขานั่นนู่นนี่เนี่ยเขาก็เหนื่อยอ่ะเขาก็ต้องได้เงินเป็นกอบเป็นกำกลับบ้านถูกไหมดังนั้นสิ่งที่แพมให้เขาได้ก็คือว่าเงินที่เขามาช่วยแต่แพมไม่ได้ให้แบบให้เลยนะถ้าเกิดว่าให้เลยแบบว่าไม่มีข้อแม้เนี่ยไม่ได้คุณทำงานคุณต้องได้เงินอันนี้คือสิ่งที่แพมยึดถือนะคะถ้าใครเหนื่อยกับแพมร่วมชะตากรรมชีวิตกับแพมเขาต้องได้อะไรไปแบบดีๆค่ะอ่ะและหลังจากนั้นนะคะเราก็มาใส่ไฮไลท์เก็บงานรายละเอียดนิดนึงอ่ะแต่ถามว่าทำไมให้คนอื่นเยอะแล้วMadamPamคะทำไมไม่เก็บไว้เองเยอะๆอ่ะ ถ้าเก็บไว้เองเยอะๆถามว่าเขาจะมีเงินมางอกมาเงยมาดูแลครอบครัวเขาไหมถามว่าเนี่ยกูสบายอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยไม่ได้ทุกคนต้องสบายไปด้วยกันไม่ได้หมายความว่าแบบเฮ้ยมีงงมีงานก็เขาทำงานก็เขาต้องแลกเงินถูกปะถ้าเขาทำงานดีเราก็ควรที่จะให้บางทีเนี่ยลูกค้าให้ทิปแพมก็ไม่เอาทิปแพมก็ให้พี่อ้อยหรือว่าให้แจ๊ดให้ปุ้ยเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเรามองว่าถ้าเกิดว่าเขามาทำงานกับเราเราได้เงินเยอะอะแล้วเราแบบว่าให้เขาน้อยอะแล้วเราจะได้อะไรอะได้ความภูมิใจเหรอที่เก็บตังค์ได้เราไม่ได้ความภูมิใจค่ะแต่เขาเนี่ยเมื่อไหร่จะได้โตจะงอกจะเงยอะทุกคนก็ต้องมีภาระรับผิดชอบถูกปะดังนั้นเงินล้านของเราเนี่ยต้องได้มาด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วเราจะภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะขอบคุณนะคะ อ่ะและหลังจากนั้นเราก็มาใช้แฮชโดนะคะหนึ่งชิ้นสามร้อยบาทนะนะส่วนผสมให้ครบหนึ่งล้าน <laughs> เพราะตอนนี้หัวล้านจัดมากนะคะก็แต้มไปก่อนค่ะแต่อีกคนหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้นั่นคือผัวของเรานั่นเองคุณวิทย์คือคนที่สนับสนุนแล้วก็อยู่เคียงข้างเรามาตลอดแม้จะทะเลาะกันบ้างจะด่ากันบ้างแต่ทุกวัน
ไม่บ้างบ่อย
กูก็ยังด่าเหมือนเดิมถูกปะล่ะ <laughs> เราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราอยากจะสร้างอะไรด้วยกันมานะคะคือถ้าเกิดว่าในณปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเขาไม่พอเนี่ยแฟนใหม่หาง่ายมากแต่สิ่งที่เราจะต้องยืนยันแล้วก็ขอบคุณเขาก็คือว่าเขารู้จักคำว่าพอส่วนแพมเนี่ยถามว่าพอไหมแพมก็พอแล้วอะแพมไม่อยากจะยุ่งกับใครอะแพมมีคุณวิทย์แค่คนเดียวในชีวิตแพมภูมิใจแล้วเพราะว่าหลายครั้งคนดีๆของของที่เข้ามาเนี่ยหลายคนถามว่าหนูเลือกไม่ได้เลยค่ะไม่รู้จะเอาใครดีมึงเลือกคนดีสิไม่เอาค่ะคนดีหำเล็ก <laughs> งั้นมึงก็เลือกไปว่าอยากจะได้อะไรนะคะเอ่ออยากจะได้แบบหน้าตาหล่อแต่เราต้องเลี้ยงดูแลเขาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเราถ้าเข้ามาแล้วเราต้องจับแล้วก็ดูแลอะไรให้มันแบบว่างอกเงยแล้วก็ดีที่สุดนะคะดังนั้นเนี่ยคุณวิทย์เนี่ยไม่หลุดมืออีแพมแน่ <laughs> ช่วยกันทำมาหากินนั่นแหละคือชีวิตคู่ที่ดีไม่ได้แค่หล่ออย่างเดียวนะคะเอาละค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะผมทรงนี้คือผมรับเงินล้าน <laughs> ถ้าเกิดว่าผมไม่ใช่ทรงนี้อาจจะจำแพมกันไม่ได้นะคะก็ทุกคนเห็นผมทรงนี้ก็จะนึกถึง MadamPam ดังนั้นนะคะหลายคนที่บอกว่าเอ้ยทรงนี้มันเชยหรือเปล่าจริงๆก็เชยแหละทำแล้วเรา happy แล้วทุกคนจำเราได้เป็นเอกลักษณ์เนี่ยเราก็ดีใจนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้เกียรติ MadamPam ได้เป็นส่วนหนึ่งในใจของคุณนะคะเพราะอะไร MadamPam สวยได้คุณก็ต้องสวยได้ค่ะและที่สำคัญค่ะเราจะแก่ไปด้วยกันค่ะแล้วก็ให้กำลังใจทุกคนด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังอยากจะเก็บเงินให้ได้ครบหนึ่งล้านหรือหนึ่งแสนหรืออะไรก็ตามถ้าคุณเก็บได้ครบหนึ่งแสนเดี๋ยวมันก็จะตามมาเป็นหลักล้านเองค่ะแต่ที่สำคัญค่ะการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐที่สุดค่ะขอขอบพระคุณทุกคนที่ทำให้แพมมีวันนี้นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ค่ะ